หือ
ครับ
เป็นเป็นคู่จิ้นห้างแตกคู่ใหม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
ดีใจมากๆครับ
<laughs> ห้างแตกกันเลยไหมเหรอครับ
ใช่ ห้างแตกเหรอแตกไหมอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันครับว่าแตกไหม
เพราะดูอืมเพราะดูจากคลิปที่เดินมาแล้วแบบโอ้แฟนคลับเยอะมากเลยนะ
อืมแต่พอเห็นว่ามีทุกคนมาหาก็ดีใจครับ
ใช่
อืม
รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับผมที่แบบไปงานอีเวนต์ครับผมรู้สึกดีใจมากที่ ที่คนติดตามพวกเราเยอะ
อืม
ใช่ครับผมก็อยากให้แบบ
อืม
อืม
อยู่กันไปนานๆนะครับ
อืมใช่ครับ
ตอนแรกตอนแรกคิดไหมคะว่าแบบเอ้ยเราเดินออกไปแล้วจะเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนั้น
ไม่เลยครับ
ไม่เลยช็อตแรกที่แบบตกใจจริงๆคือตอนเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
มีมี เนี่ย
อืม
ใช่ครับครั้ง
ตอนนั้นเราไม่ได้
อืม
นั้นน่ะโอ้โฮ
มองอะไรเลยแต่เหมือนเป็นจังจังหวะมุมอับแล้วก็หันไปแบบตกใจแบบ
เดินออกไปโอ้โฮแบบมีมาหาเยอะมากเลยครับอืมแต่ก็ดีใจมากๆครับ
อู้อะไรเงี้ย ดีใจมากๆครับ
ทีนี้เวลาเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนคลับตามแบบบ่อยไหมตามแบบทั้งขึ้นรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหม
ปะปายเนาะไม่เยอะมากครับ
เออ
อืม
ผม
ค่ะ
อืม
เออทีนี้ แค่นี้เหรอ <laughs> ตอบเยอะเออขยายความให้พี่นิดนึงเออ
คือคือ คือหมายถึงว่าแบบมีแฟนคลับที่แบบแบบว่าตามไปในที่ส่วนส่วนตัวอย่างเงี้ยบ้างบ้างไหม
ตามเออ เออ
ก
ส่วนใหญ่จะเป็น็ที่ทำงานเนาะที่
อืม
ใช่ครับ
ทำงานต่างสถานที่ต่างๆที่แบบ
อืม
เขารู้ location อะไรเงี้ยครับผมใช่
อืมอืมแต่มันไม่
มีบ้างครับ
แต่มันไม่ได้มากระทบต่อ
ไม่ถึงขั้นคุกคามเออ
ชีวิตส่วนตัวหรืองานที่เราทำใช่ไหม
กระทบไหม
จริงๆก็เนอะ
จริงๆบางครั้งครับ
บางครั้งเป็นงานปิดอะครับแล้วก็
อืม
อืม
บางที อืมก็อาจจะนิดหน่อยแหละครับ
อืมอืมแต่มันยังไม่ได้แบบมีขั้นที่แบบเข้ามาแบบน่ากลัวอะไร
อืม ไม่มี
อ๋อยัง
ใช่ไหมเออ
ครับยังไม่มีครับ
ยังเข้ามาหน้าคนนี้เป็นยังไงแฮ่อย่างเงี้ยแฮ่
เข้ามาหลอกเหรอ
เออเข้ามาแบบ
ขับตามรถอะไรอย่างเงี้ยขับตามรถอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับยังยังไม่มี
คุกคามหรือ
อืม
เข้ามาคุกคามอะไรยังไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่มีครับ
อืมทีนี้คืออย่างเราเองเนี้ยเวลาไปออกงานนะคะแบบแฟนคลับอาจจะเข้ามา
เป็นห่วง
ประชิดอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีแบบ
บอกเขา
เข้ามา
ห้าม
ยังไง
ประชิด
เออบอกเขายังไงบ้าง
ก็แล้วแต่งานครับผมแล้วแต่งานก็จะมีการ์ดมาช่วยดู
อืมอืม
ใช่
อืม
ครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆอีเวนต์แบบช่วยดูแล้วก็ผู้จัดการเราหรือคนดูแลเราครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วต่อไปจากเนี้ยออนาคตเนี่ยมันแผนงานมันเข้ามาเยอะไหมคะงานคู่กันหรืองานทั้งหก
ผมว่าอนาคตทุกคนน่าจะเยอะขึ้น
ตอนนี้
อืม
เรื่อยๆครับผมใช่
อืม
อืม
อย่างอย่าง
เชื่อว่าอย่างนั้น
อย่างคู่เราเองรับทุกผลิตภัณฑ์หรือยังคะ
มีนะครับผมมี
อืม
เนาะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้มีมีเยอะตอนนี้มีงานเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าหลังจากนี้เราพี่ออฟก็บอกว่าจะอืมเลือกรับงานเลือกรับงานให้มากขึ้นครับ
มีหลายเลย <laughs> ใช่มีเยอะเลย
อืม
อืม
อย่างหนูนิวถือว่าแบบมันชั่วข้ามคืนเลยเนาะที่ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่า
อืม
ใช่
เหมือนผมเพิ่งเข้ามาวงการแค่ไม่นานเองแค่แบบ
อืม
ประมาณ เท่าไหร่นะประมาณสองปีกว่าๆเองครับแล้วแบบเล่นเรื่องแรกก็ รู้สึกว่ามี <laughs> มีมีเอ่อ
มีกระแสตอบรับที่ดีอ่ะ
อืมใช่ครับแล้วก็มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
เก่งเก่ง
ก็
อืม
<laughs>
ไม่ตอบไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยอยู่ดีก็ชมมา
อ๋อ
เออ
ก็เก่งไม่งั้นไม่มีคนชอบหรอกไม่มีคนรักหรอกเก่งน่ารัก
อืม เออ
นิสัยอะไรเงี้ย
เออ
นี่คือบอกใคร
เออ
พี่ซีบอกใครคะ
นี่คือชมออกสื่อหรือเปล่าคะ
เออชมออกสื่อหรือว่า
นี่คือชมยังไง
ชมออกสื่อหรือเปล่า
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อ๋อ ได้มีให้แบบแนะคำแนะนำน้องบ้างไหมคะพี่ซี
มีบ้างมีบ้างแต่สำหรับ
อืม
อืม
เราแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
น้องจะเรียนรู้ไวมากใช่น้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมารยาทมารยาทหรือว่าพื้นฐานนิสัยอะเริ่มต้นมีที่ดีอยู่แล้วครับผมเลยไม่ต้องแบบ
อืม อืม
บอกอะไรขนาดนั้นครับวิไฟดับครับ มันเกิดใครปะฮะไม่ใช่ไหม
Happy Birthday
ได้อยู่เปล่าอ่ะไปได้อยู่นะ
มีมีไหมคะที่แบบมีที่พี่ซีคอยบอกเราที่เรารู้สึกว่าเออแบบมันช่วยเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีครับทั้งเรื่องจริงๆผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งครับแล้วก็ไม่ไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยชอบ
อืม จริง
<laughs> จริงๆไม่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยครับแต่ว่า
เออ
อ๋อ
เฮียแบบเฮียก็จะคอยแนะนำตลอดครับแบบอย่างช่วงนี้เฮียก็จะช่วยถ่ายรูปให้บ่อยขึ้นแล้วผมก็
อืม อืม
มีแบบไปถ่ายรูปให้เฮียบ่อยขึ้นก็จะได้เห็นว่าแบบอืมถ่ายแบบนี้ก็สวยนะแล้วเฮียก็ช่วยแนะนำครับเรื่องการ
อืม
ตามหา
แต่งตัวด้วย
ตามหาสไตล์ของตัวเองฮะน้องยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่เดี๋ยวค่อยแบบหาทางว่าเอ้ยชอบอะไรบ้างแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับยัง
อย่างอย่างพี่ซีเองเป็นไงบ้างคะได้นุ่นนิวมาเป็นแบบ
อืม
คู่เนาะคู่ของเราณวันนี้เองเออ
happy มากๆครับผมมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่า สบายใจอะสบายใจอย่างที่เคยบอกทุกคนแบบน้องไม่มีพิษมีภัยน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกแบบ happy มากๆเลยรู้สึกแบบ น้อง
เขาไม่มีพิษไม่
น้องเก่งอะเออโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบกังวลว่าอะไรบางทีความรู้สึกเรารู้สึกกังวลตัวเองด้วยซ้ำว่าจะแบบเป็นตัวถ่วงน้องหรือเปล่าในบางบางเรื่องบางงาน
อืม จะถ่วงอะไร
ทุกวันนี้ก็ร้องเพลงครับโอ้โหร้องเพลงเพราะมาก
<laughs> เฮีย
เออ
อย่าง
อืม
อย่างนุนิวเองเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยเป็นพฤกษ์ลิขิตใช่ไหมคะตอนนี้มีอะไรมากกว่านั้นไหมเอ่ยที่ทำให้เป็นแบบวันนี้คู่เราได้
อืม ลิ โอ้ย
เราลิขิตแล้วกัน เริ่มเป็นทั้งคู่เราทั้งคู่
เราทั้งคู่เหรอ อืมใช่ครับแรกๆเฮียลิขิตคนเดียวครับแต่ตอนนี้นุนิวก็ลิขิตเหมือนกันครับ
ดีไหม
เออ
เออ
<laughs> เราก็จะร่วมลิขิตไปด้วยกันครับ
อืม
ใช่อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ
อืม
อนาคตอนาคตจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมกันแบบอย่างนี้อีกไหมซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่า
คิดว่าคิดว่าน่าจะมีนะครับ
น่าจะมีครับผม ที่คุยกันไว้ก็มีมีมีบ้างแต่ก็ต้องดูกันว่ายังไงเพราะพวกส่วนใหญ่พวกนั้นเป็นโอกาสจากทางผู้ใหญ่แล้วก็
อืม อืม
process ของผู้ใหญ่นะใช่
อืม
แต่ว่าพี่ซีเราเป็นคนแบบตัดสินใจที่เลือกแปลว่าณวันนี้รู้สึกว่าเลือกถูกแล้วที่เลือกคนนี้มาคู่กับเรา
โคตรถูกเลยฮะ
อืม
<laughs> ใช้คำว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่เสียใจเลยไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเสียใจที่เลือกน้องคนนี้มาเป็นแบบอยู่ด้วยเราแล้วก็แบบเดินทางด้วยเราณจุดจุดนี้เรารู้สึก happy มากๆครับ
อืม อืม นุนิวอยากบอกอะไรพี่ซีค่ะเพราะถ้าไม่มีเขาเลือกเราวันนั้นเราอาจจะไม่ได้
เออ
ว้ามี ถึงไม่เป็นผมน้องก็ดัง
อืมไม่รู้หรอก
อืม
ก็ถ้าวันนั้นไม่ได้คู่กับเฮียผมก็ไม่รู้ครับว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไงบ้างจะแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ไหมหรือว่าจะได้ ทำงานเอ่อแบบนี้ไหมอะครับ ก็ขอบคุณเฮียนะที่เป็น <laughs> พฤกษ์ลิขิตตั้งแต่แรกครับ <laughs> รักเฮียมากๆเลย
อืม
อ้าวบอกไม่ได้เหรอ ก็บอกอยู่ประจำไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเคโอเคมันไม่ชินสื่อเยอะสื่อเยอะเขินเขิน
เอาก็
ยังไม่ชินอ่ะเห็นว่าติจะมีจะมี fan meet ด้วยใช่ไหมได้ยินแบบแว่วๆมาว่าจะมี fan meet ต่างประเทศด้วย
อืม
มันแบบอีกแล้วอ่ะอืม
รู้เรื่องจริงเหรอฮะ ใช่ครับผม
ต้องให้พี่ซี
ใช่ใช่เดี๋ยว เร็วๆนี้ก็จะมีเหมือนเหมือนทางเขาแบบ
เป็นไงตื่นเต้นไหมเออ
confirm ถ้าไม่มีอะไรแบบปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมี fan meet ที่ประเทศหนึ่งครับ
อ่ะเขาเขาทวิตไปแล้วไม่ใช่เหรอคะญี่ปุ่นหรือเปล่าเอ่ย
เอ่อ
อื
น่าจะเกาหลีครับ
ม
ใช่น่าจะเกาหลี
ตั้งแต่เอ่อเราปล่อย เอ่อซนซนไปเป็นยังไงบ้างคะกับแฟนๆที่แบบเป็นด้อมซนซนของเรา
ถ้าให้พูด ก็รู้สึกว่าเป็น เป็นครอบครัวแบบกันมากขึ้น
อุ้ยคำเดียวกันเลยอะเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นครอบครัวกันมากขึ้นเลย
เรา เรา เรารู้สึกเรามันมันเป็นคำว่าซนๆแล้วมันเป็นคำอะไรที่น่ารักซนซีนุนิวหรืออะไรเงี้ย
ใช่เหมือนเราเหมือนเรามีคำเรามีคำเรียกพวกเขาแล้วก็เหมือน
happy
เหมือนเรียกเราด้วยครับก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อืม อืม
อืม
อยากจะบอกอะไร จะบอกอะไรโซนๆของเรา
อืม
อืมให้หนูบอก
อืม ก็อาจจะบอกว่า อยากจะซนกันแบบนี้ ไปอีกนานๆเลยนะครับก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีไปซนที่ไหนนะครับ <laughs> อยู่ซนกับเราก่อน
หนีไปโซนได้แต่กลับมาด้วยครับ
ใช่ครับกลับกลับมาอยู่กับซนๆด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย
<laughs>
support พวกเราตลอดเลยแล้วก็คอยมี feedback ทั้งคำติคำชมพวกเราก็ได้อ่านแล้วก็คอยส่องอยู่ผมส่องบ่อยมากเลยครับอืมก็ได้นำคำติคำชมเหล่านั้นมามาปรับใช้ครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช่อะไรที่ไม่ดีเราก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ว่า ตัวเนื้องานเองหรือตัวเราเองครับผมก็สู้ๆครับอยู่กับเราไปนานๆครับ
อืมใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะลูก
insert ลูก insert
คนคน